สวัสดีครับอยู่กับเกม Cookie Run ตอนนี้มี1,500 อันแล้ว ให้ reset ไหมไม่ reset ดีกว่า ขอปลาหมึกได้ปะ เฮ้ยเศษปลาหมึก ก็ยังดีหน่อย อะไรอ่ะ เนื้อ ไม่ได้ต้องการเนื้อเนอะ เนื้อหาตามป่าก็ได้ อะไรอะนะไม่ได้โกรธ เฮ้ย200เพชรก็ยังดี ตัวอะไรอ่ะ20 อันโอเคโอเคได้อยู่ นี่เราต้อง คลิปมันจะกี่นาทีเนี่ย อุ้ยกุญแจ คลิป อะไรอ่ะ ไม่ต้องการเนอะ มันเป็นอะไรที่มันแบบ ตอนนี้เราแบบไม่ต้องการ เฮ้ยอันนี้ก็ได้ต้องการ แล้วไหนวะปลาหมึก ไหนปลาหมึกอะ นี่มันกล้องไม่เอา อันเนี้ย แม่ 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 เฮ้ยแต่เมื่อกี้ก็ดีนะกว่าปลาหมึกจะมา กว่าปลาหมึกจะมา ซึ่งเราจะได้กี่อันก็ไม่รู้เหมือนกัน refresh ก่อน refresh อันนี้เพื่อได้ ได้ปะ ไม่ได้ เราไม่น่าจะดวงดีขนาดนั้นนะ เราต้องมีแบบดวงแย่บ้าง โอเคเสาหลักเสาหลักเสาหลักเมืองไม่น่าใช่นะ เฮ้ยอันนี้อะไรอ่ะไม่ได้เล่นคุกกี้รันมานานนะ <laughs> ไม่ได้อัดอะเนอะขี้เกียจอัดไม่ว่าง สอบ ถุง ก็ยังดีแหละมั้ง แต่จริงๆอยากได้ปลาหมึกเอาแบบเพชรเต็ม5ดาวไปเลยอันนี้ก็ยังดีหน่อย อะไรขอปลาหมึกปลาหมึก คือตอนนี้เราไม่มีลายในการแบบ ลายการเปิดอะเราเปิดแบบสุ่มไปเลย โอเค อ๋อที่มันได้ผงเวทมนต์เพราะว่าปลาหมึกเวทมนต์นี่เอง ลืมอุ้ยโอเคดี รอบนี้มาเร็วกว่าหน่อย รอบนี้มาเร็วหน่อยก็ยังดีน้องน่ารัก น้องหมึกอุ้ยน่ารักอยู่นะน่ารักมาก I love you I'm love you refresh ครับ รู้สึกมันเรียกร้อง ก็ต้องเปิด โอเคเสาหลัก อันนี้แล้วกันเดี๋ยวเราเปิดที่มันเป็นเชือกเชือกก่อนแล้วกัน เนื่องจากว่าตอนแรกเราเปิดด้วยเชือกใช่ปะวะ น่าจะใช่ ต่อไปเราจะเปิด เคลือบช็อกโกแลตน่าสนใจ เราจะเปิดอันช็อกโกแลตนี่แหละ ปรากฏว่าอยู่อันปาดานี่ก็ไม่เอานะเอ้ยอุ้ยอันนี้ดี ขอได้นะขอหน่อย อุ้ยได้นะ ได้อีกแล้ว ดี ดี แต่ว่าตัว นักร้องยังไม่ได้เลยลืมชื่อพาเฟ่นะพาเฟ่ refresh สาลายมันเรียกร้องเรา รอบนี้ดูเรียงมีความระเบียบอยู่นะ สาลายเรียกร้องเราเราก็เปิดสาลายก่อน ต่อไปเราก็จะเปิดปลาดาว สาลายสาลาย เดี๋ยวก็นึกผิด ตกใจ ถามว่าเศษที่ได้จะเอาไปดับตัวอะไร ชะเอม ชะเอม แต่หายปลาหมึกแต่อัพชะเอม เป็นไง ออกช้านะ เฮ้ยได้เศษนะเศษก็ยังดี อีกวัน มันก็จะหมดแล้ววันกว่าๆก็เลยมาเปิดนะ คิดไปแล้วว่าคลิปนี้ไม่เกิน5 นาที ซึ่งเราเป็นคนที่เปิดอะไรเร็วเฮ้ย อันนี้แล้วกันอยู่ดีๆมันก็ต้องการ ซึ่งอันนี้จะได้หรือไม่ ก็ยังไม่ได้200เพชร ได้200เพชรแต่ยังไม่ได้ปลาหมึก เหลือการเอิดอีกประมาณ10 กว่าอัน15อันได้ ไหมได้ ก็ยังไม่เจอ ในอันนี้ โอเค นะ อยู่ในนี้ปะวะ อยู่ในนี้ปะวะ เฮ้ย อยู่เปล่า Hello Hi Hello Hi เฮ้ยไม่เจอนะ ไม่เจอ ทำไม แย่ นั่นนั่นนั่นอันเชือกอันเชือก เล่นเราเร็ว นั่นเล่นเราเร็ว มันเล่นเราเร็ว ไม่เจอเจอเนื้อ ถามว่าเนื้อตอนนี้ใช้หมดไหม อันนี้ได้หรือเปล่า ยังไม่ได้ อันนั้นแหละอันนั้นแหละปลาหมึก อ๋ออันนี้ปลาหมึก <laughs> คนดวงดี2018นี่2021แล้วเนอะ ย้อนเวลามาก ย้อนเวลาเกินจริง refresh ครับรออะไรรอบนี้เราจะไม่เปิดตามอารมณ์เราจะเปิดตามอารมณ์ เนอะ เศษปลาหมึกโอเคดี โอเคดี ซึ่งไม่น่าจะพอเนอะ ดูท่าแล้วไม่น่าจะพอ สำหรับการจะปลาหมึกอีกตัวหนึ่ง นะ เราก็จะเปิดแบบสุ่มๆละเกะละกะนิดนึง อ่ะอีกอันนึงเนี่ยหมดแล้ว อ่ะหมด อันนี้แล้วกัน ไม่น่าเจอ ถ้าเจอก็สวย ไม่เจอ โอเค 1,500ได้ปลาหมึกกี่ตัว ไม่ได้นับ นะ <laughs> แค่นี้แหละ แต่ว่า ไปเอาเกตน้องปลาหมึกก่อน ให้สมศักดิ์ศรีหน่อย น้องปลาหมึกอยู่ชั้นล่างๆแหละ เออ นี่ปลาหมึก 3 ดาว
계 속 눈 물이 나.
น้องน่ารักออก นึกว่าไหม มาแนวเดียวกับหัวหอมเลย
계속 눈 물 이 나.
โธ่ น่ารัก อ้าว ไปแค่นี้เนอะ ไม่มีอะไรแล้ว <laughs> 76,000 เพชร รอตัวต่อไป เห็นว่าโฮลี่เบอรี่จะมา แล้วก็ราสเบอรี่จะมาเนอะ ไปละ บาย